เอาไม่เคยถ่ายคลิปเหรอ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัว อะไร ทะเลจริง
ใครไปบ้างเนี่ยพี่บอย
นี่ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
เออนี่ไง
แล้วคนที่ไม่ไปอ่ะ
โอ้โหคนที่ไม่ไป ใครบ้างวะโอ้
ว่า
โอ้
ว่า
โอ้ บูมก้อย ออฟมิว
ป่านนี้เต็นท์ยังไม่เปิดรูนะ
พึ่งโอ้โหไม่ให้ใครแบบเนี่ย เอกตัวละปากแดดโอ้ตัวละปากดูแต่ละเต็นท์
ปิดเต็นท์หมดเลย
อินชอนประเทศเกาหลีนะ ดูควันแต่ละคน
ไหนพ่นควัน แม่งไม่ออกมันไม่เห็นในคลิปในกล้องไม่เห็น วิธีกินปลากัน
ดูแต่ละคนนะครับสภาพนี่คนนี้หนาวหนาวไม่ใส่เสื้อกันหนาวฟิตมาก
อ่านี่สามสาว
อากาศอากาศไปดูทะเลหมอก
สามหนุ่ม Powerpuff Girl
สิบหกองศานะครับไม่รู้ตอนนี้เหลือสิบสี่หรือยังนะครับ แต่สิบองศาเมื่อไหร่ผมใส่เสื้อกันหนาวแน่นอนผมคงไม่ไปเดินเตะ
ทางทง สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป
เหลือเหลือเก้านาทีเก้านาที
กี่นาทีก็ได้
พี่บอยจ่ายชัวร์ป่ะพี่บอย
เราซื้อให้มันเลยไม่เป็นไร ไม่จ่ายก็ขโมยอ่ะ
ซื้อสตรอเบอรี่
ไม่เอาไม่จ่ายก็ขโมยอ่ะ
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
น้ำมันโคตรเย็นอ่ะ
จ่ายชัวร์พี่บอยจ่ายชัวร์ป่ะ
ชัวร์ชัวร์
จ่ายอะไรขอหลักฐานชัวร์
แค่นี้เลย
เส้นนี้นะ
แค่นี้เลย
เอ้ยบ้า
ขายค่ะ
ไอ้แม่งเย็นดิ แม่งเย็นดิชอบ
ตอนเดินขึ้นอ่ะยังไม่ได้
ยังไม่ถึง ไอ้ยาดิ เฮ้ยเฮ้ย
บ้าสิบนาที
อะไรเพิ่งมาเป็นหนึ่งนาทีเอง
เมื่อกี้ เนี่ยผ่านไป
บอกสองนาที
ผ่านสองนาที สองนาทีก็เหลืออีกหนึ่งนาที
อย่าเอา เฉยเลยบอยจริงเฉย เอายัง เลี้ยงตองนี่กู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  ทำไมอ่ะ หาเลย ไม่ใช่มันเย็นเย็นเจี๊ยบเลย
พี่ว่าพี่สตรอเบอรี่ถาดนึง
ได้แต่ไม่อยากกิน
ฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังนั้นนำทางฉันใช่หรือไม่สักเปลี่ยนไปคำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ ชีวิตมันยังยืนยันที่จะ ที่จะ
น้ำเดี๋ยวเราตักน้ำเลย